สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อม power amp นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเสียงไม่ดังข้างหนึ่งนะครับ เราจะไปทำการ test เบื้องต้นกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ โดยการตั้งมิเตอร์ไปที่ย่าน DC นะครับ ประมาณ 12 โวลต์ก็ได้นะครับ เช็คไปที่ขั้วบวกของลำโพงนะครับขั้วลบสายมิเตอร์ด้วยนะครับ สีดำแต่กรณีนี้ผมจะเช็คผ่านก่อนรีเลย์นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่ามีไฟทะลุออกลำโพงหรือเปล่านะครับทำการเปิดสวิตช์นะครับ ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับแสดงว่าข้างนี้ไม่มีไฟทะลุนะครับ ต่อไปก็อีกข้างนะครับทำเหมือนกัน จะทำการเปิดสวิตช์ครับโอเคครับไม่มีไฟทะลุนะครับ ต่อไปเราจะเช็คสัญญาณนะครับ ว่าภาคขยายแต่ละข้างยังใช้ได้ไหมนะครับ โดยต่อขา output ของภาค power นะครับ อันนี้คือผมจะต่อผ่านก่อนรีเลย์นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่ามีสัญญาณออก ตั้งไปที่ย่าน AC นะครับ ประมาณ 30 ก็ได้ครับ ย่าน AC นะครับทำการเปิดสวิตช์ทำการแตะสัญญาณดูครับนะครับ ปรากฏว่าสัญญาณยังใช้ได้นะครับ output ไม่เสีย ลองอีกข้างนะครับ แตะสัญญาณดูครับออกนะครับ สัญญาณออกนะครับ แต่ตรง input ของภาคขยายนะครับ ไม่ protect นะครับ ปัญหานี้น่าจะเกิดจาก volume นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน volume เบื้องต้นก่อนครับขอบคุณครับมาต่อกันนะครับ หลังจากการที่ผมบอกว่า volume พังนะครับ ทั้งสองข้าง ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ เดินสายสัญญาณให้ใหม่นะครับ กันสัญญาณรบกวนนะครับ นี่ครับ สายที่มาจากเครื่องของลูกค้านะครับ แบบนี้ใช้ไม่ค่อยได้นะครับ มันสัญญาณรบกวนมันเยอะครับทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทั้งสองข้างเดี๋ยวจะเก็บสายให้นะครับเรามา test เบื้องต้นกันเลยครับ เรามา test เบื้องต้นนะครับ ว่าเสียงจะดังไหมปรากฏ
เชื่อและภักดีต่อ สัญญาที่เคยมีให้กัน
ใช้ได้นะครับ
แต่ความห่างห่างเนิ่นนานในใจนั้นก็เกรง
เดี๋ยวอีกข้างนะครับดังไหม อ้าวดังอยู่ครับ
วันหาสองเฮาถูกหานจากคนผู้บ่หวังดี
ตอนแรกนะครับลูกค้าแจ้งว่าข้างนี้ไม่ดังเลย
หลงทับหัวใจทุกวัน ทุกเทศกาล
หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็ซ่อมเสร็จนะครับโดยการเปลี่ยนวอลลุ่มทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เดินสายสัญญาณให้ใหม่นะครับ โดยเก็บให้ใหม่นะครับลด สัญญาณรบกวนได้ เบื้องต้นนะครับ เราจะมาทำการเทสดูนะครับ โอเคครับพอได้แล้ว
โทษทำงานกับเขา แต่กับเรา แอบทำให้น่ารังเกียจอย่าเสียน้ำตาขอบคุณอะไร
อีกข้างนะครับ
ทำตามหน้าที่กับเรา แต่ ทำตามหัวใจ อยู่แบบรักกันไป ต่างอะไร กับการ อกหัก ว้าวหยอกสั้นบอกที่ว่า กัน ตัวไปวันวัน อาการบ่มีแม่นบ่ เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม อายก็พ้นมาต่อ เที่ยวมาเว้า หยอก คือโทษผู้บอกโอ้ยคือต่อ สักหน่อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละน้องคนบ่